ตั้งแต่40หนึ่งเจ้าก็ได้แล้ว 53 มาเชิญค่ะ
โอ้ย
บ่สุกแต่พักนี่แหละพักบ่ทันสุก
คุณไทยบ้านนอกพี่ไทยบ้านนอกมา
ลุงพล มากินปลาเผานะครับ
ผักหอมมันบ่สุกนี่
เออเจ้าก็ได้เนาะ
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ขอบคุณหลายๆในความเป็นห่วงเป็นใย
เจ้าบ่เอาในแก้วเลยลูก เอออ่ะนี่เด้อขวดน้ำเจ้าเด้อ
ครับครับครับได้ครับ
ลุงเราบ่เอาแก้วเนี่ยเราบ่เอาแก้วเออ
เดี๋ยวแซ่บ
ผมเอาแตะขวดก็ได้เนาะ
คอยให้เจ้าเออ
ไอ้ลุงกินไม่ได้ละ
เนื้อขาวจั่วเลย
กินไม่ได้ละ
เจ้าสิเอาแก้วหรือบ่เอาขวดก็ได้เออนั่นล่ะเออ
ท่านี้ก็ได้เนาะ
จ้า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 
ผู้ได้ลุงจิมมี่ก็ได้กินอยู่ผู้ได้
เอา
กินไหม
คุณป้าดีครับ
ป้าแตนได้ห้องแล้วมากินปลาเขาซะก่อนนะ
แล้วเราบ่งาน
พี่ไทยบ้านนอก ห้องแล้วมากินปลาเขาเออ
ส่งงานให้แอดมิน
อ๋อ
มวยไทยนะ
ห้องแล้วมากินห่อนๆเนี่ยนะ
อาหารเมื่อขึ้น 2 ขีด
หากินยากได้ปลาเผาขึ้นมาจากอันช้าใหม่ๆเนี่ยเจ้า เออ เพิ่นไปล่าวเหี่ยวแป๊บเดียวเจ้าได้เต็มกะละมังเลยโอ้คนละสะอ่อนเป็นกระสอบเลย
ปลาอยู่ในหนองสระ
โอ้ยมันบ่ได้แป๊บแล้วก็ไปดีไปแต่เสาหมด
แมน
ไปเข้าหมางบัวแล้วมันอ่ะ
อืม
ตาตัวน้อย ตาน้อยแข่งทางนี่เลย
จ้าหน่อยแคมทางแล้ววะ
หวย ไปค่อยกันยกโคกแล้วก็ได้ตัวไหนก็แกล้งมาก็ ได้กระสอบ วันนี้ขึ้นเสาแล้ว ยามโกนไม่สู้ โกนนึงท่านด้านได้สาวก็โตเลยปะดุก ถูกกันนั่งหาเมียอยู่เดิงอยู่แล้วเข้า
ปลาเข้ากูดแล้วเนาะ
ลงเต็มอยู่หนาวเลย
เอาขนมจีนมาทางนี้นะลูกแกะจากถุงน่ะมาวางไว้หน้าพี่เพิ่นเนี่ยนะเออ
ปลาลูกเข้ากูด
เออ
ยังมันก็ธรรมดาเนาะได้กินข้าวปลามไปจากมาเนี่ยเออเออเอา
เอา โอ้ย
เอาแม่
มา
นั่นล่ะอ้ายตัวของแท้
เวลาเราเกิด มึงซื้อ
ขอโทษก่อนเด้ขอโทษเด้อว่าสันว่าสิเอาหัว
ใส่วันนี้ ใส่เข้าไป
หายห่วงนะ
บ่มีจานไม่ให้เล่าเฮ้ยสำรองแล้วสิแค่กระโดดใส่น้ำเออนั่นล่ะ โตนั่นล่ะให้ใส่โตนั่นล่ะเออนั่นล่ะ
โอ้มึงย้อนไปอยู่
โอ้ให้อีพอโอ้ให้อีพอพอง ใส่ปลา กินกิน
เจ้าจะไปกินแต่โทรศัพท์ยามได้จ้ะ
ใช่ละลุงจิมมี่ได้ล่ะ
เดี๋ยวเรานั่งกินเลย
ลุงจิม
กินโทรศัพท์อยู่
เอ้าอยู่พุ่นบ่ค่ะโอ้ยน่า กิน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 
กินได้ไหมกินได้
กินได้แม่ผู้เว่าก็ได้
ป้าโคนน้ำ
คนเว่าก็กินได้ไหม
จ้า
บ่เป็นหยังพุ่นน่ะปลาเยอะแยะข่อยบ่ได้ยากดอกข่อยเห็นว่าจะให้พี่น้องข่อยกินอิ่มก่อนให้น้องชายข่อยกินอิ่มซะก่อนเนี่ยนะน้องชายหล่าข่อยนี่นะ
พักมาเลยบัด
ลุงพลนี่เราสิมีธุระปะปังไปอยู่
โอ้ก็วางไปละมึง
ถามว่า
เอาค่ะเอาอยู่บ่ในน้ำนี่ค่ะ
สุกยัง นะครับ ครับ
เป็นอะไร
ย่านว่าน้อง ไปทุลงทุละก็ให้น้องกินก้อนน่ะตัว
กินเลยแล้วกินทำ
ใส่นมจีน
เออบ่ต้องคิดยากน้ำใหญ่ดอก
เคยกิน ปลาตะเพียนมัน
เออบ่โอ้
ตำถั่วอย่างนั้น
แม่นบ่นายโอ้
เออ แล้วก็จ้องท้องมือนี่นะ
อยู่หุ่นกินปิ้งปลาตะเพียนมาสั่นน้องใส่หลา
กินปลามาพี่กินเขาเพิ่นบอก
เมียน
โอ้ย
มันบอก
ผักบ่สุก
มาพี่
ปลาสุกอยู่แต่ว่าผักบ่สุก
ไม่ลวกตัว
แต่นี่ยัน
นี่นี่กินหัวปลาคอนี่ ปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว
เจ้าบ่ต้องคิด
ได้ไหมยกสูงๆดู เสียใหญ่ยกสูงๆดู
โยกก็พันมัน
เออ
หัวปลาคอใหญ่ครับนี่ เสือกินนี่เนี่ยเสือกินหัวปลา
กินปลา ปลา ถึงหาญาติพี่น้องนะมาแต่ละเทื่อน่ะ เออ อันนี้คืออัน เป็นน้องอันฉลาดผู้พองได้นี่มากินมองนี่ค่ะ เออน้ำมันนี่ได้บัดนี้น้องซาน้องป่าเพิ่นน่ะบุ้ย อันนี้คือว่า อันนี้น้องสาวหลาบผู้พ้องนี่นะมีอาใหญ่ เออ
เจ้าไม่อาคับ
เออ นี่นะผู้นั้นนะผู้นั้นนั่นไม่อาคัมนั่นน่ะเฮ็ดบุญอยู่เฮือนล่านี่เนี่ยผู้นี้นี่ดิ เออ เพิ่นบอกว่าเฮ็ดบุญให้พ่ออุ้ยเพิ่นบอกต่างเฮ็ดบุญเฮือนน้ำเพิ่นบอกมื้อเช้านี่ เราเว้าออกในคลิปอยู่นี่ คลิปเฮานี่แหละ อยู่นำคลิปเฮานี่ล่ะคลิปป้าออนเด้อแม่อาคำเจ้าเว้าหยังก็ได้
ข้าวเหนียวก็ยังบุกเป็นก็ค่อยมา ค่อยบุกเป็นค่อยให้เอ็ดไปแล้วไปแล้วมันข้าวมันทักมาตอบมันค่อยบุกเป็น ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนี่ก้างหลายเด้ ก้างเนี่ยพะลึกพะลือได้ก้างมัน
แก้วเข้า มันบ่เคยสักทีเฮ้ย
ปลายังสะหนึ่ง ปลาข้าวหรือปลายังปลาบึกบอก
ปลาบึก
อ้าวปลาบึกบ่นึกว่าปลาสวาย
ปลาบึก
อ๋อ
ปลาบึกกับปลาสวายก็คล้ายๆกันหั่นล่ะ มันแบบว่าเครือข่ายอันแบบว่าเป็นนั่น
พี่น้องกัน
สายพันธุ์เดียวกัน
อ๋อ
แค่ว่าเราแยกแบบว่ามันจะเป็นหัวแหลมหรือว่าหัวไม่แหลมแมนบอนายเอ้ยบอกถูกยี่บอกอ้าวแสดงว่าเอ้ยบอกพิษนะ
ปลาบึกตามีต่
ปลา
โอ้
อร่อยมากเลยค่ะ
ตาอยู่ต่ำบ่โอ้ ปลาสวายนี่ตาอยู่สูงโอ้หั่นน่ะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นบ่คนเฮา เอ้ยสิบ่ฮู้จักเด้
มาอร่อยได้ปลาเนี่ย
เออ
ไม่มีสารพิษนะ
มันสิฮู้จัก อืม ทำเขาเรียนเก่งเนาะสมอง
ทำไมรู้ ทำไมไม่รู้คนรู้เนี่ย
เขาปองอ่ะนะเออ
เพราะว่าคนนี้เป็นคนเป็นจิตอาสานะคะ
ตอนยังน้อยๆก็เอ้ยก็ให้น้องกินแต่อันสิ่งดีๆเนาะแบบบ้าน
จิตอาสา
ปลาทูนี่โตหนึงเนาะปลาทูโตหนึงอีพ่ออีแม่ให้มาเออเงินสลึงหนึงเนาะซื้อก็แบ่งให้น้องน้องก็เลือกให้น้องน่ะเลือกเอาก่อนเออ
อสมเขาเรียกว่าจิตอาสา รับใช้ประชาชน เจ้านี่ก็ป่านไปหนาน้องแต่น้องไปไวมาไว
ให้น้องน่ะเลือกเอาก่อนน้องสิเอาส่วนใดว่าซั่น
รับใช้ประชาชนนะคะเจ้า
ทำเลย
เออ
ไปไวมาไวหัว
ที่เหลือก็เอ้ยนะเลือกบัดนี้หั่นเอ
เที่ยวบัดนี้เลยมาเพิ่นกับ
ใช่ละ
อย่านน้องบ่ใหญ่ได้สั่น
อามาโทรไป
เออ
อามาโทรถาม
ลุง
เอาตัวนี้อันหนึ่งนะ
ไปเบิ่งเน็ตมาก
ลุงมาสั่นว่าพี่
ใช่ครับเอ้ย เลี้ยงน้องไงขนาด
จักพี่จักอันนั้นเนาะถ้าป้าออนเว้าผิดก็ขอโทษหลายๆเด้อ
บ่มีปัญหาหยังเนาะ
พี่ไทยพัน
ตามสบาย
พี่ไทยบ้านนอก เราเหมาะๆแม่ๆได้
ผม
เราเฮ็ดเสร็จได้ล่ะเอ้ยเราไปซอยบุงแน่นี่เราซอยเฮ็ด
คนละ3 ขีด 2 ขีด
มากินนะ
เวียกนะ
ฮะ
เงิน50 ตังค์
เนี่ยโล
แต่ว่าข้อยก็บ่ฮู้จักได้เราว่าเรามาแต่ไสแต่ไสก็ได้จักแม่นเรา
ไปห้องเปิดไปห้องมุกดาหาร
มาแต่จังหวัดใดข้อยก็บ่ฮู้จักเราเด้เออ
บ่นี่เรา
บ้าน
มันจะลง
แต่ว่าข้อยเบิ่งแล้วหันอยู่เหมาะๆแม่ๆอยู่นี่
ไปเบิ่งเนี่ยไปเบิ่งไอ้
แบ่ง
มัน
อะไร
สั่งวันนี้ธรรมาส
แม่ตะลิ่วก็จะนำ
แต่อย่างน้อย
ไปสั่งวันนี้ธรรมาส
ตอนนี้
แต่ไปเรียน
ขนมจีนแล้วเนี่ย
นั่นแหละตะเก่า
ตำบักหุ่งหัว
เอาแม่ใส่นั่นน่ะ
ใช่เอาเลย
ไปเขาลุงมาก
ฮะ
เอาแม่เอาแม่
โอเคโอเค
ใครพูดว่ากินไส้ปลา มันจะหนาวสัน
เอาคือว่าซั่น
อ้าว
ผู้เฒ่า
ก็คนนั้น
ลุงจะบ่อยากหนาวบ่
คนนั้นกลัวว่า
เออ จะบ่อยากหนาวบ่
ผู้เฒ่ากับเจ้าตัวกิน
รักปลา ชอบไส้
ใน
เจ้าบ่ย่าน
ปลาไส้
มันแซ่บ
หนาวบ่
ปลาคนเดียวไม่ให้คนกิน
บ่ย่าน บ่ย่านบ่กินบ่ เออ โอ้ถ้าเจ้าบ่ย่านเอาเลยนั่นน่ะใส่ปลาคอนั่นเออถ้าเจ้าบ่ย่านหนาวน่ะเอาเลยเออนั่นล่ะ
ย่าน
ลุงพล
ปลาห้างแตน
ไม่กลัวหนาวอ่ะสิเนี่ยกินไส้ปลาคอ
แตน แตนต่อยกันเอ๊ะ
ยายทำก็ไม่กลัว
ห้าวไปไหม
ไอ้ กินข้าวฮ้อนๆเลย
มึงจะออกจากห้องมึงอย่างว่าจูงควายไปเอาแตนต่อยเนาะเพื่อสิละ
ปลา
ขอ
แล้ว
ธรรมชาตินี่มัน
จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะ
ก็
ปลอดสาร
ครับ
ไปฮีดเอาห้าง
พิษนะคะ
อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตาม
แตน
ไม่มีอาหาร
ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะครับ
มาย่านแล้ว
ที่
ขอบคุณครับ
จูงควายหนีห้องห้องไปเนาะ
อันตราย
พอกันกินแซ่บครับ
หนีไปใส่เลยวะเอ้าห้างแตน ถึงแตนต่อยรอบสองมากครับจูงหนีเลย เขาบอกเอ้าจูงหนีไปใส่